เร่เข้ามาเร่เข้ามาครับปูดว่าตาหมีแอตมาดริดเนี่ยปักป้ายขายคอนเนอร์กาลาเกอร์60 ล้านยูโรนะครับตอนนี้มีรายงานข่าวมาละ รายงานจากมุนโดเดปอร์ติโวครับสื่อเจ้าดังของสเปนครับรายงานโหมบอกว่าทางตราหมีแอตเลติโกมาดริดครับปักป้ายราคาขายคอนเนอร์กาลาเกอร์ครับเอาไว้ที่60 ล้านยูโรสำหรับช่วงตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมนี้หรือว่าตลาดหน้าหนาว ก็มีรายงานว่าทั้งแมนยูคริสตัลพาเลซรวมไปถึงไก่ตีทองท็อตแนมฮอสเปอร์เนี่ยต่างให้ความสนใจนะครับในการคว้าตัวคอนเนอร์กาลาเกอร์นะในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะที่จะเปิดขึ้นในอีกครั้งในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้ ขณะเดียวกันก็เชื่อว่าทางคอนเนอร์กาลาเกอร์เองก็อาจจะตัดสินใจมองหาต้นสังกัดใหม่ เพื่อโอกาสลงสนามที่มันมากขึ้นอยากลงเล่นฟุตบอลอย่างสม่ำเสมอครับหลังได้ลงสนามเป็นตัวจริงให้กับตราหมีแอตมาดริดไปแค่เกมเดียวเท่านั้นจาก 5 นัดแรกของฤดูกาลใหม่ 2025-2026 มุนโดเดปอร์ติโวครับสื่อเจ้าดังของสเปนรายงานว่าแอตเลติโกมาดริดครับพร้อมที่จะปล่อยตัวคอนเนอร์กาลาเกอร์หากได้รับข้อเสนอมากกว่า 60 ล้านยูโรในช่วงตลาดซื้อขายมกราคมนี้หรือว่าตลาดหน้าหนาวนะครับปล่อยเลยถ้าได้ราคานี้ แม้จะตั้งราคาเอาไว้แต่แอตมาดริดเองมองว่ากาลาเกอร์เนี่ยยังคงเป็นนักเตะคนสำคัญและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเก็บเขาไว้กับทีมต่อไปนะครับ ภาวนาว่า ไม่น่าจะมีทีมไหนยื่นข้อเสนอนี้ในตลาดหน้าหนาวอะไรอย่างเงี้ยก็จะอยู่กับทีมก็ยังถือว่าเป็นนักเตะคนสำคัญอยู่ คอนเนอร์กาลาเกอร์เนี่ยเขามีสัญญากับ แอตมาดริดนะครับจนถึงหน้าร้อนปี 2029 หรือว่าซัมเมอร์ปี 2029 นู่นเลยหลังจากเซ็นสัญญา 5 ปีนะครับ ก็ซื้อมาเลยนะซื้อมาจากสิงห์บลูเชลซีนะครับสำหรับทาง คอนเนอร์กาลาเกอร์ตอนเล่นยืมตัวกับคริสตัลพาเลซตอนอยู่เชลซีและไปเล่นยืมตัวกับพาเลซฟอร์มร้อนแรงมากๆจนฤดูกาลถัดมาเนี่ยเชลซีดึงตัวกลับมาเลยแล้วก็โอ้โหโชว์ผลงานนะฮะ แล้วมาอยู่เชลซีก็ไม่เป็นดังฝันนะต้องบอกอย่างนี้ว่าไม่เป็นดังฝัน แอตมาดริดก็เลยได้ตัวไปเลยนะครับ เอาไปเล่นที่ลาลิกาสเปนแรกๆก็ถือว่ายังเป็นแกนหลัก หลังๆมาครับก็กลายเป็นตัวเลือกที่2ที่3นะครับจนหลุดลงไปนะครับเพราะว่าแอตมาดริดก็เสริมมาเรื่อยๆนะฮะในตำแหน่งของคอนเนอร์กาลาเกอร์มันก็เลยเบียดยากไปหน่อยนะครับ ก็รอดูหลังจากนี้ว่า จะเป็นยังไงในช่วงตลาดหน้าหนาวมกราคมนี้ถือว่าน่าสนใจเดี๋ยวมีเรื่องของการย้ายทีมเกิดขึ้นอีกแน่นอนผมก็เชื่อว่าอย่างนั้นนะครับ ไปต่อกันเลยครับข่าวสารของดาวรุ่งบ้างนะครับซูเบียเบนะครับมีรายงานบอกว่าเชลซีกับบาร์ซ่าเนี่ยจะแย่งกันล่าตัวดาวรุ่งจากริเวอร์เพลทก็คือซูเบียเบนะครับเด็กเทพฟ้าขาวอาร์เจนตินาโอ้โหของดีอีกแล้วจากฝั่งนู้น รายงานก็บอกว่าทั้งเชลซีแล้วก็บาร์เซโลนาเนี่ยได้ติดต่อตัวแทนของเอียนซูเบียเบครับดาวรุ่งของริเวอร์เพลทนะเพื่อจะคว้าตัวมาร่วมทีมนะครับ ทางด้านของเชลซีครับตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับซูบิเบในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่ไม่เคยมีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการสำหรับปีกชาวอาร์เจนตินาวัย 18 ปีรายนี้ ซูเบียเบครับซึ่งเชื่อกันว่ามีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ 30 ล้านยูโรจะหมดสัญญาในเดือนธันวาคมปี 2026 ทำให้การแย่งชิงตัวดาวรุ่งรายนี้มันจะดุเดือดมากยิ่งขึ้นครับ แล้วรายงานล่าสุดครับสื่อท้องถิ่นก็บอกว่าทีมงานของซูเบียเบเนี่ยได้รับโทรศัพท์จากเชลซีแล้วก็บาร์เซโลนาเข้ามาเกี่ยวกับการย้ายทีมที่อาจจะเกิดขึ้นในตลาดมกราคมนี้นะครับขณะที่ทางสโมสรอย่างริเวอร์เพลทก็หวังจะขยายสัญญากับซูเบเบออกไป เพื่อที่จะเพิ่มค่าฉีกสัญญาของเขาขึ้นไปที่หลัก100ล้านยูโร แต่เอเย่นของซูเบเบครับต้องการให้ค่าฉีกสัญญาของนักเตะเนี่ยไม่เกิน40ล้านยูโรได้ไหมเพื่อไม่เป็นการปิดโอกาสการ ย้ายทีมที่หลายบรรดาสโมสรยักษ์ใหญ่ของยุโรปเนี่ยอยากจะเอาตัวเพื่อไม่ให้เป็นการปิดกั้นอะไรทำนองนั้นนะครับ ซูเบเบครับลงเล่นให้ริเวอร์เพลทไปแล้ว19นัดแล้วก็ติดทีมชาติอาร์เจนตินาชุดอายุไม่เกิน20ปีไป8นัดยิงได้3ประตูปีกรายนี้ยังสามารถเล่นเป็นกองหน้าได้และเขายังมีอดีตดาวเตะแมนซิตี้อย่างฮูเลน อัลวาเรสให้เป็นแรงบันดาลใจ หรือว่าเป็นไอดอลของเขาในการเล่นด้วยนะครับ ไปต่อกันเลยข่าวสารของมิดฟิลด์นะครับโอ้โหบาเลบ้านำทัพแน่นอนแมนยูลุยแน่จะดึงมิดฟิลด์ตัวรับในตลาดซัมเมอร์หน้าเอาจริงเอาจังนะครับ นักข่าวของ The Telegraph อย่างไมค์แมกกรัดนะครับรายงานบอกว่าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับวางแผนชัดเจนว่าตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ปี 2026 นั้นจะต้องได้กองกลางตัวรับมาเสริมทีมเป็นอันดับแรกนะครับเป้าหมายแรกเลย ปีศาจแดงแมนยูต้องการหาตัวแทนระยะยาวของคาเซเมโร่ที่อายุเริ่มมากขึ้นโดยมีคาร์ลอสบาเลบ้าของไบรตันที่ถูกตั้งราคาราวๆ100ล้านปอนด์เนี่ยเป็นเป้าหมายหลักอยู่ นอกจากนี้ก็ยังมีชื่อของเอเลียตเอเดอร์สันจากนอตติงแฮมฟอเรสต์ที่ฟอร์มร้อนแรงแล้วก็อดัมวอลตันจากคริสตัลพาเลซอยู่ในลิสต์เหมือนกันซึ่งทั้งหมดนี้ก็กำลังถูกทีมใหญ่ตามจีบจับตามองสถานการณ์อยู่นะครับ ไม่ใช่มีแค่แมนยูนะทีมอื่นก็ให้ความสนใจเรอัลมาดริดบาร์ซ่าก็ว่ากันไป ฝั่งของแมนซิตี้เองก็อาจจะเข้ามาเสริมในตำแหน่งนี้ด้วยเหมือนกันเพื่อแบ่งเบาภาระของโรดี้ที่เพิ่งหายเจ็บเข่า และอายุเนี่ยก็ใกล้เลข30เข้าไปทุกทีครับ เอเดอร์สันวัย22 ปีของฟอเรสก็โชว์ฟอร์มน่าประทับใจจนได้รับโอกาสติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ส่วนอดัมวอร์ตันวัย21 ปีก็อาจจะกลับไปติดทีมชาติด้วยเหมือนกันนะครับ ขณะที่คาร์ลอส บาเลบ้าได้รับผลกระทบจากการชวดย้ายไปแมนยูในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาไม่น้อยครับจากฟอร์มการเล่นที่มัน drop ลงไปในซีซั่นที่ผ่านมาซึ่งฟราเบียนเฮอร์เซเลอร์กุนซือของไบรตันก็ออกมาเปรยถึงประเด็นนี้ด้วยบอกว่านักเตะเสียศูนย์หลังจากที่มีข่าวกับแมนยูครับโอ้โหใจเป๋ จะไปนู่นอย่างเดียวนะครับ หงแดงลิเวอร์พูลครับเอาใจช่วยหน่อยเตรียมใส่ชื่อของเคียซ่าลุย UCL แทนที่เลโอนี่ครับ ฟราบิซิโอโรมาโนลูกพี่ใหญ่ครับรายงานแล้วนะครับบอกว่าเฟเดริโกเคียซ่าครับ เตรียมถูกใส่ชื่อกลับเข้าสู่ทีมลิเวอร์พูลชุดที่จะไปลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับเพราะว่าเลโอนี่เจ็บนะครับ ACL ฉีกขาดต้องพักยาวจะเอาเฟเดริโกเคียซ่าเนี่ยใส่เข้าไปแทนนะครับ โจวานนี่เลโอนี่แนวรับดาวรุ่งครับโชคร้ายเมื่อคืนนี้ก็ประกาศละเจ็บหนักที่หัวเข่าถึงขั้นเอ็นร้อยหวายฉีกเลยนะขอไปเอ็นหัวเข่าฉีกเลยนะครับก็คือ ACL ฉีกต้องพักยาวในนัดประเดิมสนามเกมคาราบาวครับที่พบกับเซาท์แฮมป์ตัน ตามกฎหมายของยูฟ่าที่เพิ่งออกในฤดูกาลนี้ครับลิเวอร์พูลสามารถเปลี่ยนรายชื่อนักเตะในลิสต์ได้และโรมาโน่ก็รายงานแล้วนะครับบอกว่าหงแดงลิเวอร์พูลนั้นเตรียมใช้โควต้านี้ใส่ชื่อเคียซ่าซึ่งก่อนหน้านี้เป็นประเด็นร้อนเพราะถูกตัดชื่อออกนะครับ แม้แข้งทีมชาติอิตาลีอย่างเคียซ่าทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจทุกครั้งที่ได้รับโอกาสลงสนามโดยเฉพาะในเกมล่าสุดเกมคาราบาวครับที่ทำ2แอสซิสต์ช่วยให้ทีมเอาชนะเซาท์แฮมป์ตัน จ่ายให้ทั้งอีซักจ่ายให้ทั้งเอกิติเก้นะครับ ฤดูกาลนี้ครับดาวเตะวัย 27 ปีอย่างเคียซ่าลงสนามให้ลิเวอร์พูลไปแล้ว 5 เกมรวมทุกรายการทำ1ประตูแล้วก็2แอสซิสต์อย่างที่เราเห็นนะครับโอกาสมาแล้ว ต้องรีบคว้าไว้ต้องรีบสร้างสรรค์ผลงาน เอาใจช่วยนะสำหรับ เฟเดริโกเคียซ่านะครับนี่ครับ ผลของความพยายามผลของการทุ่มเทเต็มที่ เนี่ยแหละมันมาผลิดอกออกผลตอนที่เนี่ยทีมต้องการตัวนะฮะทีมต้องการใครสักคนหนึ่งแล้วเขาสามารถอยู่ตรงจุดนั้นให้กับลิเวอร์พูลได้นะครับเป็นตัวคอย support ให้นะครับเมื่อมีนักเตะเจ็บแล้วรายชื่อขาดนี่แหละ เขาก็สามารถกลายไปเป็นส่วนซ่อมแซมตรงนั้นแล้วก็เป็นตัว support ให้กับลิเวอร์พูลได้อย่างสบายใจเฉิบเลย ก็ถือว่าต้องแสดงความยินดีแล้วก็ ต้องชื่นชมในเรื่องของความเป็นมืออาชีพนะครับของเฟเดริโกเคียซ่าเป็นคนที่มีระเบียบวินัย มีทัศนคติดี ทำให้บรรยากาศภายในห้องแต่งตัวของหงแดงลิเวอร์พูลเนี่ยมัน เหนียวแน่นนะครับแล้วก็มีมาตรฐานที่สูงขึ้นไปสำหรับเคียซ่าก็ถือว่าสร้างบรรยากาศนั้นด้วยตัวของเขาแล้วก็ คุยกับเพื่อนๆด้วยความที่มีอัธยาศัยดีนะครับเป็นคนที่มีอัธยาศัยดีอยู่แล้วนะครับ มีทัศนคติเชิงบวกในสิ่งที่อาร์เน่สล็อตต้องการต้องบอกอย่างนี้นะครับพอมีโอกาสได้ไปลุย UCL แล้วก็ขอให้ทำให้เต็มที่ครับสำหรับเฟเดริโกเคียซ่า ไม่ว่าคุณจะเป็นตัวจริงตัวสำรองแต่คุณก็ช่วยสโมสรอย่างเต็มที่ จัดไปรอดูผลงานหลังจากนี้ครับ